สวัสดีทุกคนนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง เรื่องของ Crop Option นะครับ ก็เป็น Option ของการอ่า โอ้ยไม่ใช่สิ เป็นของเครื่องมือนะครับ ของเครื่องมือครอบตัดนะครับ อ่าโดยผู้ใช้เนี่ยสามารถตั้งค่าได้เองตามต้องการเลยนะครับ ก็ ให้เราคลิกที่เครื่องมือ Crop Tool นะครับ จากนั้นเลือกที่ เลือกที่การตั้งค่านะครับ แล้วเราก็ จัดการตั้งค่า นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเป็นส่วนๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือการใช้ Classic Mode นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คืออ่าแสดงตำแหน่ง ครอบตัดกึ่งกลางนะครับ อัตโนมัติ แล้วก็ แสดง แสดงเฉพาะพื้นที่ครอบตัดนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ แสดงพื้นที่รอบนอกนะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ก็อย่าลืมมากำหนดสีพื้นที่รอบนอกเมื่อคลิกที่ ไอตัวนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือ กำหนดความโปร่งใสของพื้นที่นะครับ รอบนอกนะครับ แล้วก็ตรงสุดท้ายก็คือ ปรับ ความโปร่งแสงอัตโนมัตินะครับ ก็หมดแล้วครับ แค่นี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ